สวัสดีครับผมพี่น้องกวางไปสุภูสุคน วันนี้บ่าวสนกับ พามาส้มสวนครับพี่น้อง พืชผักสวนครัวพี่น้อง นี่บักบวบเหลี่ยมพี่น้อง บวบเหลี่ยมผสมผสานกับบักต้นถั่วครับ ถั่วดำครับพี่น้อง สวยงามครับ นี่ครับถั่วดำ นี่บักน้ำครับป้าบักน้ำครับพี่น้องกำลังเป็นหน่วยครับ กำลังเป็นหน่วยหลายพี่น้องเลย สวยงามตามฤดูกาลพี่น้อง แล้วเป็นหลายหน่วยพี่น้องเลย นี่ครับ สวยงามพี่น้องเลย สวยงามตามฤดูกาลบักน้ำครับพี่น้องปลูกไว้ขางสระครับสารพัดสารเพผักครับ พืชผักสวนผสมครับพี่น้องเลย